สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer อ่ะว่ากันไปครับกิจกรรมจะมีในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวัน Community Day ด้วยนะครับ ก็ Community Day เนี่ยจะเริ่มตอน บ่ายสองโมงนะฮะจนถึงห้าโมงเย็นนะฮะใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะไปเจอผมได้ที่ชั้น G นะฮะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G ฝั่งออฟฟิศเมท นะครับมีกิจกรรมแจกของขวัญนะฮะของที่ระลึกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ไปร่วมเล่น Community Day กันนะครับ มาต่อไปมาว่าถึงกิจกรรมนะฮะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ สิบโมงนะฮะ เป็นกิจกรรมชื่อการเดินทางพร่างประกายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ปล่อยลูกาลูกันร่างพบค่ำออกมานะครับ ก็โดยกิจกรรมนะฮะจะเริ่มตอน สิบโมงเช้านะฮะจนไปถึงวันพุธที่สิบนะฮะเวลาสองทุ่มนะครับโบนัสมีอะไรบ้างนะครับ โปเกมอนคู่หูจะเอาของที่ระลึกมาให้นะถี่ขึ้น นะครับของที่ระลึกก็พวกดอกไม้ขยะ อะไรอะสปริงอะไรพวกนั้นนะฮะอันนั้นคือของที่ระลึกคือเอามาให้ทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็เพิ่มความถี่ที่โปเกมอนนะฮะคู่หูจะนำของขวัญมาให้นะฮะของขวัญกับของที่ระลึกต่างกันนะฮะของที่ระลึกบอกไปแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรบ้างเป็นดอกไม้เนาะ แล้วก็ของขวัญก็จะเป็นพวกกล่องนะครับมาเป็นกล่องของขวัญเลยแล้วก็จะข้างในก็จะมี อ่าลูกบอลบ้างยาบ้าง นะอันนั้นแล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้นะครับ แล้วโปเกมอนคู่หูของเราจะอยู่บนแผนที่มานานขึ้นนะครับ แล้วก็ ล็อกลัฟนะฮะล็อกลัฟนะฮะคือร่างแรกของลูกาลูกันเนี่ยก็จะฟักออกจากไข่ที่ได้รับรางวัล Adventure Sync นะครับ Adventure Sync ไข่ที่ได้รับจาก Adventure Sync ก็จะมีไข่ห้าโลกับไข่สิบกิโลนะครับก็ จะได้รับทุกวันจันทร์นะนะก็ต้องมีพื้นที่ว่างในการเก็บไข่ไว้ด้วยนะครับ แล้ว ไข่ที่ได้จาก Adventure Sync นะครับจะมีโอกาสที่พัฒนาร่างเป็นลูกาลูกันร่างพบค่ำได้นะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็ลุ้นกันเอาเพราะฉะนั้นต้องเดินเยอะๆเพื่อให้ได้ไข่ห้าโลกับสิบโลนะครับ โปเกมอนเปิดตัวใหม่ก็อย่างที่บอกครับลูกาลูกันร่างพบค่ำนะครับ ก็จะมาจากการพักฟักไข่แหละนะครับก็คือฟักไข่ให้ได้อีวังโคแล้วอีวังโคบางตัวก็จะพัฒนาร่างเป็นร่างพบค่ำได้นะครับ คือร่างเที่ยงวันกับร่างเที่ยงคืนเนี่ยนะครับก็คือพัฒนากลางวันกับกลางคืนนั่นเองนะครับส่วนร่างพบค่ำจะได้แค่บางตัวเดี๋ยว มันแตกต่างกันยังไงนะครับมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ แล้วก็งานวิจัยพิเศษนะครับที่จะได้เผชิญหน้ากับอีวังโคด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกนะครับ แล้วก็เผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับก็คือเกิดทั่วไปเนี่ยก็จะมีแกรสลี่นะครับตัวนี้น่าเก็บนะร่างสอง พี วี พี ได้ร่างสาม พี วี พี ตีบอสตียิมได้ร่างสามก็เก่งกล้าแหละนะครับ อีวีครับสปินาลักครับ แล้วก็ซันเคิลครับ อ่าเทดดี้อูซ่านะครับก็ตัวนี้น่าเก็บ พี วี พี ได้นะครับเท็ดดี้อูซ่าจะมีร่างที่สามนะครับร่างที่สามก็จะต้องพัฒนาร่างในตอนวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็วันพระแหละนะครับ ลูน่าโทนครับโซล็อกครับลุ้น shiny นะครับยังกูสคาริคาริ เนมาชูนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีก็เจอเอฟี่กับแบ็กกี้นะครับแบ็กกี้ก็ พี วี พี ได้เก่งมากๆนะครับแบ็กกี้นะครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ตีบอสกันนะฮะตีบอสหนึ่งดาวจะมีการดี้ร่างฮิซุยนะฮะไซฮอนนิวล่าร่างฮิซุยแล้วก็อีวังโค ก็น่าเก็บทั้งสี่ตัวเลยนะครับไซฮอนก็เก็บไว้พัฒนาร่างไว้เป็นตีบอสตียิมได้นะครับ นิวล่าร่างฮิซุยก็ พี วี พี ได้นะครับ อีวังโคก็แน่นอนลุ้นนะครับเอาไปพัฒนาร่างเป็นร่างพบค่ำนะครับ บอสสามดาวมีลาปาร์ตเพอร์โทล่าครับวอลเกอร์ครับ อายาชิชินะฮะ ก็ทั้งทั้งสามตัวนี้ก็มีลาปาร์ตเนี่ยไป พี วี พี ได้นะ แอโรดักทิลหรือว่าพอร์เทล่าก็เอาไป พี วี พี ได้นะครับบล็อกเกอร์ไม่เท่าไหร่ อายาชิชิก็หา shiny แล้วกันนะครับ ไข่สองกิโลและไข่เจ็ดกิโลนะฮะไข่สองกิโลก็หมุนเสานะ ไข่เจ็ดกิโลก็เปิดของขวัญของเพื่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่ได้อีวังโคนะครับ ที่สามารถพัฒนาร่างเป็นร่างพบค่ำได้นะครับ ภารกิจงานวิจัยภาคสนามนะฮะก็คือหมุนเสาก็น่าเก็บทั้งสามตัวเลยครับกาดี้นิวล่าแล้วอีวังโคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา แจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าเสาไหนหมุนแล้วได้ตัวอะไรนะครับ นิวล่านี้เอาไป พี วี พี ได้นะกาดี้ก็พอได้แต่ว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับนิวล่านี้โอเคอีวังโคก็ลุ้น shiny หาร่างพบค่ำนะ เดี๋ยวมันแตกต่างไงเดี๋ยวผมมาบอกนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวสำหรับกิจกรรมนะฮะ การเดินทางพร่างประกายนะครับ ก็ อยู่แค่ไม่กี่วันเองนะ สามสี่ วันเองนะวันที่หกถึงวันที่สิบนะครับก็ ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ทุกคลิปของช่องเราด้วยนะฮะจะได้เติบโตมีคนเห็นเราเยอะๆนะครับผมถ้าใครกดไลค์นะฮะสาธุขอให้ได้ อีวังโคร่าง พบค่ำชัยนี่